เก็บตังไว้กินข้าวดีกว่าครับ
ของขวัญอะไร มันต้องใช้เงินเหรอ
ใช่ครับ เราเก็บตังไว้กินข้าว เก็บตังไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับไว้ไม่ต้องส่งให้พวกผมก็ได้ครับ เดี๋ยวพวกผมตั้งใจทำ
เก็บ
ทำงานหาเงินเก็บ
เก็บเงินไปดู Final อี พี ครับ
เก็บเงินไปดู Final อี พี เก็บเงินไว้ไปทำอะไรต่างๆในอนาคตดีกว่าครับพวกผมเกรงใจครับ แต่ถ้าส่งก็ดีนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ส่งก็ได้ครับ ถ้าอยากส่งพวกผมจะน้อมรับไว้ก็ได้
ฮะขอบคุณครับ
งั้นงั้นคุณสกายคุณคุณชวนผมไลฟ์ทำไมครับ คุณมีทันบนอยู่ คุณอะผมไม่ผมอะผมอะไม่ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้งอนคุณนะ แต่ว่าผมอะน้อยใจ
เรื่องอะไรครับ
ไม่บอก ผมไม่บอกละ
อืม
พรุ่งนี้ผมจะคุยคุยกับคุณน้อยลงด้วย คุยเยอะเหมือนเดิมก็ได้ไม่ไม่น้อยดีกว่า
ว่า
คุยปกติแล้วกัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเจอกันเหรอ
<laughs> ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่โทรไม่ไม่โทรคุย ไม่บอกคุณละ ไม่อะไรละ จบ <laughs> แล้วฟิลเตอร์เป็นพี่หนวดเลยดิ
เพราะผมคือสึนามิ
ส่วนมีเวอร์ชันไหน นี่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 ของขวัญนี่ผมรู้นะ
เวอร์ชันเป็น พี่บ่าว
ผมรู้นะของขวัญอะ
ผมมี
พวกคุณส่งของขวัญมา
ผมมีแมงกะพรุนขึ้นมา
โอ้คุณมีทะเลเหรอผมผมของผมเป็นของผมเป็นเมื่อกี้เป็นสุนัข แต่ว่าตอนนี้น้องไปละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขานัดคุณกี่โมง
ไม่บอกครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไม่พูดถึงพรุ่งนี้กันดีกว่าครับ
ไม่บอกครับ
เราไม่พูดถึงเรื่องพรุ่งนี้กัน
คุณมีพิรุธพิราบนะครับ
ผมไม่มีผมแค่น้อยใจ ผมเลยไม่ไม่คุยกับคุณเยอะ
ใช่ครับอืมผมก็น้อยใจ
เฮ้ย คุณมีสิทธิ์เลยน้อยใจผม คุณน้อยใจผมได้ไง ผมไปทำอะไรให้คุณน้อยใจ
น้อยใจไว้ก่อน
ผมไม่เคยทำอะไรให้คุณน้อยใจ
อันนี้เน็ตคุณกระตุกหรือเน็ตผมกระตุกเนี่ย
อาจจะเป็นเน็ตผม ผมไม่ค่อยเน็ตไม่ค่อยดีครับผมเติมเป็นรายเดือนอะ นี่นี่ผมได้ของขวัญคุณสกาย ผมได้ของขวัญ
ครับเป็นไร
ขอบคุณนะครับแต่ว่าไม่ต้องส่งให้พวกผมหรอกครับจริงๆ เก็บเงินไว้ดีกว่าครับเอาเงินไปกินข้าวดีกว่า เอาเงินเอาเงินเก็บตังไว้ไป ไปเผื่ออนาคต ได้มาเจอพวกผมในวันข้างหน้าถ้ามันมีงานอะไรที่ จะต้องเสียตังค์แล้วทุกคนอยากมาดูเก็บเงินไว้ตรงนั้นครับเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกผมรอ รอเจอทุกคนตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวตอนนั้นไม่มีซื้อครับ เดี๋ยวตอนนั้นมันไม่มีซื้อนะ
ใช
จะเราเราจะได้เจอกันนะครับเพราะว่า
่ โอ้
เราจะได้เจอกันนะ
ไหนคุณมาคุย อี พี นี้ดีกว่า อี พี
ได้ครับคุณสกายมาผมผมคุยกับคุณได้
อี พีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อี พี นี้พวกเราสองคนก็เป็นเหมือนตัวแทนห้องแล้วกันเป็นเป็น เป็นสองคนที่อยากจะทำให้ห้องสอง อ่ากลับมาเป็นเพื่อนกันแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราเริ่มไปเห็นความ ความแปลกของเคเบิลเอ้ยไม่ใช่เคเบิลอ่าตัวละครเคนละที่ว่าเรารู้แล้วว่าทำไมเคนถึงเป็นเด็กมีปัญหาใช่ไหมครับคุณสกาย เอ๊ะหรือว่าเน็ตผมมัน delay นะ
ครับ
หนุ่ม
ดูสุดๆเลยครับตอนเนี้ย
ขออภัยครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Wi-Fi แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนี้เลยครับคุณชิน ผมจะส่งอีโมจิโกรธ เนี่ยผมมีเรื่องงอนคุณแล้วเน็ตคุณไม่ดีแล้วบังอาจมามาไลฟ์ ให้คนทุกคนได้ดูได้ยังไงคุณต้องไปเปลี่ยนเน็ตเดี๋ยวนี้นะครับ
โอเคครับผมเปลี่ยนแล้วครับ มา เมื่อกี้ผมตา
ว้าว
ตาคุณสก ตาคุณสกายเล่าแล้วว่าวันนี้
คุณพูดถึงไหนนะ
เราไปช่วยเพื่อนเคนเป็นยังไงบ้าง
เราไปช่วยเพื่อนเคน จากการ ตกเป็นคนไม่ดีนะครับเพราะว่าเคนนี่ เขาโดนทั้ง พี่เจ๋งกระทืบแล้วก็โดนพ่อกระทืบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็เลยอยากจะดึงเพื่อนเคนคนนี้ให้ให้กลับมาให้กลับมาเป็นคนที่ดีเหมือนพวกเรา
ใช่ คือพวกเราเป็นคนดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นด้วยครับ ครับ แล้วก็
แล้วคราวนี้เราก็
นอกจากเคนเมื่อกี้ก็มี
เห็นว่า ครับ เราเห็นว่าเคเบิลอ่ะหนีไปอยู่บ้านชัดเจน
ใช่ ก็สรุปสรุปคุณว่า เคนหรือเคเบิลเอ้ย ชัดเจนหรือเคเบิลรวยกว่า ดูจาก ดูจากทรงแล้ว
คือถ้าตามหลักความเป็นจริงอ่ะชัดเจนอ่ะรวยรวยมากรวยแบบว่าซื้อโรงเรียนได้ครับรวยมาก รวยกว่าชัดเจนคือรวยกว่า
อือฮึ
รวยมาก
ชัดเจน แล้วเป็นไงครับวันนี้คุณได้กินบะหมี่ปอกบอก สูตรพ่อผมไป
อร่อยครับ สูตรที่พ่อทำที่ไม่ใช่คุณทำอร่อยหมดละ <laughs> หยอกครับคุณเซนไม่ต้องน้อยใจครับ อร่อยเหมือนกันครับ คุณเซนขอบคุณที่ทำบะหมี่ให้ผมกินนะ
เฮ้ย ครับสูตรผม high sodium ครับสูตรพ่อ low sodium คุณต้องกิน high ครับหน้าคุณจะได้บวม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ๆเพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าเกิดเป็นชินถ้าเกิดเป็นชินหน้าน่าจะน่าจะบวมแต่ว่าถ้าเป็นนานิน่าจะตอบกว่าครับ จริงหรือไม่
<laughs> เอางี้เรามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดีกว่า
นี่คุณเปลี่ยนเน็ตจริงแล้วหรือเปล่าผมมีคำถาม
ผมเปลี่ยนแล้ว ทำไมอะครับ เป็นที่เน็ตคุณหรือเน็ตผมเอาดี
ตอนนี้ปาก ปากปากปากคุณพูดอะแต่เสียงคุณเพิ่งมา
ๆอ้าว
อะตอนนี้ตอนนี้ผมพูดแล้วเสียงมันตรง
มัน เสียงที่คุณพูดมันตรง แต่เสียงที่ผมพูดมันไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจเน็ตคุณสกายหรือเปล่าขอลอง
เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์เขาบอกปกตินะครับ น่าจะเน็ตปกติเออส่วนพวกเราไม่ปกติ
นั่นไง <laughs> เดี๋ยวนี้เน็ตคุณสกายครับ คุณสกาย
ผมเหรอครับ
<laughs>
อะไรวะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
ไหน เตรียมพร้อมแล้วครับ คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
เตรียมพร้อมครับผม ไปเข้าฟิตเนสมา สามวันติดแล้ว
เชดโอ้ตื่นเต้นอ่ะ คุณต้องฟิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเทรนเนอร์เทรนเนอร์คุณฟ้องฟ้องผมด้วย ว่าคุณไม่ยอมมา
<laughs> ฟ้องว่า
บอกว่าคุณไม่ยอมมาแล้วคุณก็เลื่อนเวลาเรื่อย
ผมร่างกาย ผมมีปัญหาทางร่างกายครับ
ๆเป็นอะไรครับ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
เล่นต้องพักนานครับ
เหรอครับ อืมอืมอืมแบบนี้นี่เอง
คุณสกายพูดถึงซีรีส์ต่อครับเร็ว เอ้ยเอางี้เอ้ยเราโอ้คุณสกายนี่นี่นี่เรื่องสำคัญนี่เรื่องสำคัญนี่เรื่องสำคัญ
ทีนี้ ว่าอย่างไรครับ
ขอบคุณคนที่ที่เอาเงินไปซื้ออ่า Final อี พี จนหมด จนหมดนะครับ
ยินดี ขอบคุณทุกคนจากจากใจจริงๆนะครับ
คือ
มัน
พวกผมตอนนั้นพวกผมอยู่ด้วยกันนะครับ พวกผมอยู่ด้วยกันแล้วพวกผมก็ตื่นเต้นกันมากว่าแบบทำไงดี ถ้าบัตรขายไม่หมด อนาคตเราไม่มีต่อละเพื่อนเราเราต้องสู้นะ ถ้าต่อให้มีคนมาดูนิดเดียวเราก็ต้องเต็มที่นะ
หืม
เราต้องสู้นะ
เน็ตผมเหรอ
จะกี่วันก็ช่าง
ทำไมผมเป็นที่เน็ตผมเหรอผมไม่ได้ยินนานีพูดแล้วครับ
อ้าว คุณลองเปลี่ยน เปลี่ยนเน็ต เปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนโทรศัพท์พูดผิดครับ
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนเน็ตคุณลองใช้จาก
ใครอ่ะ
Wi-Fi เป็นอินเทอร์เน็ตคุณไหม อินเทอร์เน็ตอ่า สี่จี ห้าจีของคุณไหม
อืม ผมไม่มี Wi-Fi ครับผมใช้ สี่จี ตลอด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นช่วงสัญญาณช่วงนี้ไม่ดีคุณสกาย
ใช่ใช่ครับผิดที่สัญญาณ
อ่ะ ขอบคุณกันต่อเร็ว
นี่ก็ตอนนั้นพวกเราอยู่ด้วยกันเนาะแล้วเราก็แบบจะลองลองเข้าไปกดดูว่าเฮ้ยมันจะไป
เออ มันจะยากแค่ไหน
ยากกันสักแค่ไหน เออใช่ยัง
คือผมผมรอรอกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
อ่าครับ
ผมจำได้ว่าผมดูในเว็บแบบเวลามันค่อยๆลดลง
จริง
เวลามันค่อย เวลามันค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลย เอ้า พอ พอ พอมันถึงเวลาที่ต้องสมัคร แล้วมันก็เหลือศูนย์ศูนย์ผมกดเข้าไปสรุปมันต้องกดสมัครก่อน มันไม่ได้ให้กดจองอะไรเงี้ย
ต้องล็อกอิน
ผมก็เลยรีบสมัคร
ใช
พอส่มัครเสร็จปุ๊บก็ค้างเลย ผมก็เลยแบบโห
ใช่ครับ จบเลย บัตรที่อุตส่าห์จะ
จบเลยอดอดซื้อตั๋วเลย
ลองซื้อมา อดไปแจกเลย
ใช่แต่ว่าขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบ ยอมควักเงินตัวเองมาดูพวกเราจริงๆแบบพวกเราแบบไม่คิดว่า จะมีวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณที่ ที่ทำให้เกิดงานทำให้เกิดอะไรต่าง
ใช่ ครับแค่ทุกคนเดินทางจ่ายค่าเดินทางมาเจอพวกเราพวกเราก็ดีใจกันมากแล้วครับ
เดี๋ยว ใช่เนี่ยครับหยุดหยุดส่งของขวัญแล้วเก็บเงินไว้ไปเก็บเป็นค่าเดินทางมาดูพวกเราดีกว่าครับเผื่ออนาคตเผื่อเขามี Final อี พี อีกหนึ่งรอบเผื่อเขาอยากอยากให้ดูซ้ำเนี่ยเราเผื่อเราตอนนั้นไม่มีเงินซื้อลำบากเลยครับ เราเก็บเงินไว้กินข้าวเก็บเงินไว้
ครับ จริงครับ
เผื่ออนาคตไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเก็บไว้ก่อนนะครับ
สมัยนี้สมัยนี้ค่าครองชีพแพงนะครับทุกคน ทุกคนต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ
ใช่ครับอย่า อย่าเพิ่งส่งของขวัญให้พวกผมแล้ว เก็บเงินเก็บตังค์ไว้ก่อนครับเผื่ออนาคตมันมีงานปุ๊บแล้วแบบงานนี้มันเสียตังค์เนี่ยมันแบบเอ้าไม่มีตังค์มาแบบไม่มีตังค์แล้วโอ้โหตายแล้วนะนี่สกายเคว้งแล้ว
เคว้ง
นอนเอี้ยงแล้ว
What is เคว้ง
ไม่รู้อ่ะคือเคว้งอ่ะคือเคว้งคือ
จริงครับอย่าปล่อยให้พวกเรา อยู่อย่างเหงา
เออแล้วแล้วแล้วเมื่อคืนอ่ะผมอ่ะ อยู่ห้องคนเดียวอ่ะผมแบบ ผมนั่งเปิดฟัง
ๆเคว้ง
YouTube คนเดียวอ่ะ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณไปมีความสุขอะไรที่ไหนอ่ะแบบผมก็ เป็นเพื่อนคุณมาตั้งนานอ่ะ
มีความสุขอะไรเหรอครับ
อืม
คุณมองอะไร
มีความสุขอะไรล่ะครับ
คุณมอง My Melody เหรอครับ
อืม อืม ลืมแล้วแหละมันจำไม่ได้แหละ
แล้ววันนี้ตอนคุณไปนั่งเซ็นลายเซ็นคุณก็มีความสุข มีนักดนตรีมามาเกากีตาร์ให้คุณนะครับ
เปลี่ยนเรื่อง กันน้องน้องเขามาเล่นกีตาร์ให้ผมผมทำงานผมเซ็นลายเซ็นเพื่อ
นี่ผมนี่ผม ผมก็นั่งนั่งเซ็น นั่งเซ็น โปสเตอร์คนเดียวแบบเหงาๆหนึ่งพันกว่าฉบับ
อ่ะ ผมก็เซ็นหนึ่งพันกว่าฉบับเท่าคุณ
ไม่มีเพลงไม่มีเพื่อนคุย คุณมีนักดนตรี แต่คุณมีนักดนตรีมากล่อมเกลาจิตใจ
คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องมาติ
เยียวยาการเมื่อยนิ้ว
คุณโอ้โห
นิ้วล็อกตลอด
น้องเขามาอยู่เป็นเพื่อนผม
ครับผม
แต่คุณคุณทิ้งผมอยู่คนเดียวเมื่อคืน
แล้วก็ผมไม่มีเพื่อนไงครับ
ไม่มีเพื่อนอะไรโอ้โหเมื่อวานคุณไปกันกี่คน
เอ้า
คุณ
ไปแป๊บเดียว
งืม อ่ะแป๊บเดียว
อะไรนะ
แป๊บเดียวแหละ โอเคแป๊บเดียว
อืม ผมก็เคว้งเหมือนกันนะครับ
อ่ะงั้นครั้งนี้หายกันนะ
โอเค
ดิวชนหมัด
ดีล
ครั้งนี้หายกันนะ
อ้าวแต่แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อเมื่อเมื่อคืนมันเกี่ยวอะไรผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณไปสัญญากับคุณเตตะวันไว้ผมไม่เคยสัญญาอะไรกับคุณ
เออ เอ้า เออคุณก็สั่นคุณคือไปกับคุณเตคุณมีส่วนส่วนร่วมคิด ส่วนหัวร่วมคิดครับ เอางี้
ส่วน
สักหนึ่งวันหนึ่งวันคุณพาผมไปกินเบลนแล้วก็หนึ่งทริปให้ได้อะต้องไปดูหมูเด้งให้ได้คุณดีลกับผม ดีล เยี่ยม ทุกคนเป็นพยาน โอ้โห
เน็ตนาน
เน็ตหลุดเลยดิ
เน็ตคุณไม่ใช่เหรอ เน็ตใคร
เน็ตหลุดเลยดิ ไม่รู้อะ
อ้าวเมื่อกี้มันขึ้นว่า
สกายคุณเน็ตหลุด
wait wait to connect
โอ้โห ตาย ทุกอย่างขัดทุกอย่างชีวิตไม่เป็นใจไหนนี่รับจบหมด
เนี่ยนี่รับจบ รับจบกี่โมงครับคุณนัน ผมเนี่ยสิครับรับจบตัวจริง
อ่ะ หนึ่งครั้งนะครับไปดูหมูเด้งแล้วก็ไปกินเบนซ์
หนึ่งครั้งนะครับ หมูเด้งนี่เราจะได้ดูจริงๆผมมีคำถาม
เยี่ยม ได้ดูจริงๆครับเราก็ต้องไปวันธรรมดานี่ผมผมไปสอบถามมาเขาบอกให้ไปวันธรรมดาวันที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเราว่างวันไหนเราก็ลุยเลย
เพราะว่า
ผมว่าเราน่าจะคุยกันนานมากพอละเราต้องไปดูซีรีส์ต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา
ไอ้คุณนี่มันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้เราเราอยู่อันดับสองแล้วครับคุณสกายอีกนิดเดียวจะอันดับหนึ่งละอดทนไว้สู้ไว้
อันดับอะไรครับ trending เหรอครับ
อันดับยูเราอยู่อันดับสองแล้วครับอีกนิดเดียวเราจะขึ้นไปอันดับหนึ่งละเราต้องพยายามเราไปช่วยกันดูดีกว่า
อ้าวเราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มีคนแคปมา
มาเอากลับไปขึ้นที่หนึ่งแล้วเหรอครับไม่ใช่นะครับในวิวนะครับ
อ๋อในวิวอ๋อครับผมในวิวใช่ครับ ในวิวอันดับสองครับ
ใช่ครับ ชีวิตครับ
อ่า ทุกคนต้องรีบไปดูนะครับเพราะว่า ฉากพี่พี่เคน โดนกระทืบถูกตัดออกไปเยอะมาก
ใช่เป็นฉากที่สำคัญนะเป็นฉากที่เล่าตัวละครเล่าตัวละครอ่า
เคน
อันนี้ครับ แต่ว่าจะอันดับอันดับไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ พวกเราไม่ได้ซีเรียสครับ
ขอให้
พวกเราขอแค่ทุกคน
ขอให้ทุกคนมีความสุข
ดูแขวทุกคน support เรามีความสุขก็พอแล้วครับ พวกผมไม่ไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนมาเหนื่อยอะไร เพราะพวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าถ้าฟังเพลงพวกผมจนเบื่อก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะครับ อีกสักสิบวันค่อยมาฟังก็ได้ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ใน YouTube นั่นแหละ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังไงพวกผมก็อยู่ที่เดิม
เพราะว่า
สู้ๆครับ
เราอาจจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ
<laughs> ก็โปรโมทเพลงอยู่ดี ครับผม อย่าไปกดดันตัวเองนะครับ ว่ามันต้องถึงยอดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่เอานะเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยหรือว่าไปบังคับจิตใจอะไรเงี้ยผมผมพวกผมอยากให้ทุกคนเป็นมนุษย์ที่ดีต่อกัน แต่ตอนนี้ไปดูซีรีส์ก่อนนะครับ คุณสกายวงละวีแล้วละวีสุข
ครับผมคุณนานิฮิรัน
นันนี้ขออนุญาตไปดูซีรีส์แล้วนะครับ เปิดทีวีไว้ข้างนอกนานแล้วครับ เดี๋ยวมันเปลืองไฟครับ
ครับ ครับ
แล้วเจอกัน
ไปดูย้อนหลังที่วิวแบบนะครับเหล่ามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย
ไปดู ย้อนหลังที่วิวนะครับ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ
ครับ
ที่ support พวกเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยอม
ครับ
ยอมเห็นเห็นพวกเราเป็นที่น่าเอ็นดูหรือที่รักหรือเป็นอะไรก็ต่างๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุก part การทำงานนะครับ พวกเราจะเป็นคนดีในสังคมให้ทุกคนภูมิใจนะครับ พวกเราจะตั้งใจทำงาน เก็บเงิน
ครับขอบคุณครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองชอบที่มีความสุขด้วยกันครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสาธุ
ครับรักหรือไม่รักรักหรือไม่รักก็มาเอ็นดูพวกเราได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพรุ่งพรุ่งนี้คุณโกนหนวดด้วยนะครับ หนวดเฟิร์มเลย
โน้ตไม่ได้ครับมันเป็นสไตล์ครับเพราะว่าไม่มีสตังค์
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำงานเก็บสตางค์ก่อนนะครับ จะได้มีสไตล์ นี่
ครับนี่
บ๊ายบายครับคุณสกายบ๊ายบายครับ
นี่
เจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับพรุ่งนี้ใครมาใครมาเอ่องานเอ่องาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Line Up
อ๋อพรุ่งนี้ฝากเชียร์ฝากเชียร์เพื่อนๆที่ขึ้นสตาร์ลิม
เจอกันได้นะครับ
เอ้ย อ่าจีเอ็ม
สตาร์ลิมปิกก็มา จี เอ็ม เอ็ม
จี
ทีวี
เอ็มเอ็ม ยี่สิบ หกใช่ไหม
Light the Wave Light the Wave ครับผม
เออจี เอ็ม จี เอ็ม Live The Wave นะครับ ฝากเชียร์ซีรีส์ทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ด้วยนะครับ
นะครับฝากเชียร์ทุกคนด้วยครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ เชียร์ฝากเชียร์นานี้ด้วยครับ
ฝากเจอสกายด้วยครับ ฝากเจอเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พวกเราเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ พวกเราเด็กเจนใหม่ แล้วก็ฝากดูโอศิลปินสองคนนานิสกาย สกายนานิด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
S to the N to the N to the N yeah see ya bro tomorrow
S to N to the N to the N yeah เฮ้
yeah โอเคทุกคนไปดูซีรีส์กันได้แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันครับ เฮ้ ไปดูซีรีส์ครับ นี่ปิดแบบไอดอลแต่จบไม่สวยอะไร ปิด